สวัสดีครับ มาพบเจอกับผมนะครับโบ้ซื้อขายรถยนต์มือสองนะครับวันนี้พบเจอกันในวันที่ 21 มกราคม 2569 นะครับลูกค้าต่อจากคลิปเมื่อวานเลยนะครับ ที่ผมแจ้งไว้ว่า ผมจะรีวิวรถกระบะนะครับ ตัวนี้เป็นกระบะ Ford Ranger นะครับผมเป็นรุ่นแคปเปิดได้นะครับ เป็นตัวยกสูงโรงงานนะครับลูกค้านะฮะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์2002ครับ 2.2 นะครับผม 160 แรงม้านะครับผมแน่นอนเลยนะครับเรื่องความแข็งแกร่งนะครับแข็งแกร่งทนทานนะครับต้อง Ford Ranger เท่านั้นนะครับตัวนี้ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับคุณลูกค้าเป็นระบบเกียร์ธรรมดานะครับเกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับคุณลูกค้า ได้เป็นกุญแจรีโมทนะครับคุณลูกค้าเป็นกุญแจรีโมทเดิมๆจากศูนย์นะครับคุณลูกค้า มีกุญแจให้ 2 ชุดนะครับผมชุดหนึ่งเป็นกุญแจธรรมดาแล้วก็ชุดหนึ่งเป็นกุญแจรีโมทนะครับใช้งานได้ครบปกตินะครับคันนี้เป็นรถยนต์มือเดียวป้ายแดงเลยนะครับคุณลูกค้ามือเดียวป้ายแดงเจ้าของเดียวนะครับเดิมๆทุกส่วนนะครับเจ้าของเดิมยังไม่เคยผ่านการบรรทุกหนักมาก่อนใดๆทั้งสิ้นนะครับคุณลูกค้าเป็นมือเดียวป้ายแดงแล้วเลขไมล์แค่ 92,000 โลนะครับคุณลูกค้า 92,000 โลเท่านั้นเองนะครับคุณลูกค้าผมบอกเลยว่าคุณลูกค้า ท่านไหนที่กำลังจะไปซื้อรถใหม่อยู่ผมว่าคันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับคุณลูกค้าเพราะว่าถ้าซื้อใหม่นี่คือหลายแสนนะครับคุณลูกค้าแต่รถยนต์คันนี้คุณลูกค้าจะเป็นเจ้าของได้ในราคาแค่ 200,000 กว่าๆเท่านั้นเองนะครับคุณลูกค้าอ่ะเดี๋ยวเรามารับชมบรรยากาศการรีวิวเลยนะครับ สีสันสีเดิมโรงงานทุกชิ้นส่วนนะครับคุณลูกค้านะครับผมให้เลย 95% เลยนะครับเรื่องของสีสันนะครับรถพร้อมใช้งานเลยนะครับผมบอกเลยว่ารถพร้อมใช้งานเอกสารครบพร้อมโอนพรบภาษีไม่ขาดนะครับคุณลูกค้านะครับรถพร้อมใช้งานกันได้เลยวิ่งทางไกลได้แบบสบายๆและผมชอบมากตัวนี้นะครับผมชอบตรงที่พวงมาลัยเขาครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วนะครับซึ่งเบามากๆเลยนะครับคุณลูกค้านะครับขับขี่ง่ายๆนะครับคุณลูกค้านะฮะ แล้วก็จะมาพร้อมกับสติกเกอร์นะครับ Ranger นะครับออฟโรดนะครับผมลงตัวสวยงามนะครับแล้วก็มีคอกสแตนเลสให้สภาพดีๆเลยนะครับลูกค้าติดมาจากเจ้าของเดิมนะครับนะฮะแล้วก็ยางสภาพดีๆเลยนะครับลูกค้ายาง 265/70 ขอบ 16 นะครับล้อแม็กเดิมจากศูนย์จากโรงงานนะครับนะสีสันจะมีริ้วรอยบ้างนะฮะเล็กๆน้อยๆไม่ต้องซีเรียสเลยนะครับคุณลูกค้ามีริ้วรอยขูดขีดบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับคุณลูกค้าแต่ครั้นี้ผมบอกเลยว่าพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้นะครับอุบัติเหตุหนักไม่มีมาก่อนอย่างแน่นอนนะครับนะฮะได้ไปไม่มีคำว่าผิดหวังอย่างแน่นอนกับรถยนต์คันนี้นะครับผมอยากจะให้คุณลูกค้าช่องของโบ้ซื้อขายรถยนต์มือสองได้เป็นเจ้าของมากๆเลยนะครับคุณลูกค้าเพราะว่ารถสภาพดีจริงๆนะครับผมนะ ซื้อรถกับผมนะครับคันนี้นะครับ คันนี้หรือว่าทุกๆคันนะครับผมมีบริการรับประกันหลังการขายนะครับ บริการรับประกันหลังการขาย warranty ให้คุณลูกค้า1เดือนเต็มๆนะครับรับประกันเครื่องยนต์ให้นะครับระบบเกียร์ให้นะครับผมรับประกันเต็มๆเลยนะครับคุณลูกค้าไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องกังวลนะครับแล้วก็เรื่องของเอกสารการโอนนะครับผมมีรับประกันการโอนด้วยนะครับโอนไม่ได้นี่คือผมคืนรถคืนตังค์นะครับซื้อจากผมไปเท่าไหร่นี่ผมคืนให้เต็มทุกบาททุกสตางค์นะครับไม่ต้องห่วงนะครับคุณลูกค้ารถที่ผมนำมาขายทุกคันโอนได้ทุกคันนะครับนะฮะอันนี้ก็แจ้งให้คุณลูกค้าได้สบายใจนะครับผมนะฮะ โอ้โหสวยมากๆเลยนะครับคุณลูกค้า สวยมากๆเลยสีสันผมให้ 95% ยางดอกลึกๆเลยนะคุณลูกค้า นี่ครับ ยางสภาพดีนะครับคุณลูกค้านะครับแค่ตรงแค่ซีนี่คือใหม่เอี่ยมนะครับคุณลูกค้ามือเดียวป้ายแดงจริงๆนะครับคุณลูกค้านะฮะยางอลงอะไรนะครับมีครบเลยนะครับ ช่วงล่างไม่มีสนิมไม่มีผุใดๆทั้งสิ้นนะครับลูกค้าเดิมๆนะครับเดิมๆทุกชิ้นส่วนเลยนะครับคันนี้นะครับ ระบบแอร์นะครับผมเย็นฉ่ำเย็นเจี๊ยบเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราชมบรรยากาศรอบตัวคันกันก่อนนะครับผมนะฮะ สวยงามมากๆเลยนะครับ โอ้โห ไม่รู้ว่าลูกค้าท่านไหนจะได้เป็นเจ้าของนะครับ ผมมีบริการส่งด้วยนะคุณลูกค้าถ้าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกเดินทางมารับนี่ผมบริการส่งได้ถึงบ้านนะครับแล้วก็เก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะครับคุณลูกค้าอ่ะเดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับเราไปรับชมชิ้นส่วนภายในห้องโดยสารกันต่อเลยนะครับ มารับชมชิ้นส่วนภายในห้องโดยสารฝั่งซ้ายนะครับคุณลูกค้านี่ครับ แผงประตูนะครับสวยๆนะครับไม่มีตำหนิเลยนะครับคุณลูกค้าซื้อไปผมพูดกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่าไม่ต้องซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะครับ นะฮะและตัวนี้ยังได้เป็นระบบ Airbag นะครับ Airbag ก็คือถุงลมนิรภัยนะครับคู่หน้านะครับซ้ายและก็ขวานะครับและระบบเบรกยังได้เป็นระบบเบรก ABS ด้วยนะครับคุณลูกค้านะครับ และนี่ครับพรบนะครับพรบ69นะครับไม่ขาดนะครับคุณลูกค้านะครับคู่มือการใช้งานนะครับคุณลูกค้านะครับ Book Service นะครับ เลขไมล์นี่คุณลูกค้าไปเช็คศูนย์ได้เลยนะครับเป็นเลขไมล์แท้แน่นอนนะครับถ้าไม่แท้นี่คือผมแถมเงินให้คุณลูกค้าเป็นหมื่นๆเลยนะครับคุณลูกค้าผมกล้าให้เลยนะครับนะฮะคันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงเลขไมล์แค่ 92,000 โลนะครับคุณลูกค้าเป็นรถที่น่าใช้มากๆนะครับคุณลูกค้าสำหรับ Ford Ranger นะครับแล้วก็สามารถทำได้แบบ4ประตูด้วยนะครับคุณลูกค้าแบบไหนเอ่ยนะฮะเดี๋ยวครับเวลาที่ผู้โดยสารนั่งตรงแคปนะครับ คนที่นั่งด้านหน้านะครับไม่ต้องลงเลยนะครับนี่ครับ โอ้โหนะฮะ แคปเปิดได้นะครับลูกค้าอำนวยความสะดวกสบายนะครับนี่เลยนะครับผมสุดยอดมากๆเลยนะครับเราไปรับชมชิ้นส่วนภายในกันต่อครับ ภายในสวยมากคุณลูกค้าผมล้างอัดฉีดให้ลงแว็กให้อย่างดีนะครับข้างในนี่คือสะอาดเลยนะครับคุณลูกค้าซื้อไปไม่ต้องล้างอัดฉีดเลยแหละนะฮะเอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับผมนะฮะเต็มที่ก็แค่ไปไล่น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ใหม่แค่นั้นเองนะครับเริ่มต้นกับเราใหม่นะครับ นี่ครับเพดานครับไม่มีสกปรกเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับคุณลูกค้าเจ้าของเดิมนะครับหุ้มเบาะมานะครับเป็นตัวสวมนี่เฉยนะครับถ้าคุณลูกค้าไม่ชอบก็ถอดออกนะครับเบาะสภาพดีเลยนะครับผมเช็คแล้วนะครับไม่มีขาดเลยนะครับเป็นเบาะเดิมจากศูนย์ด้วยนะครับของ Ford Ranger เขานะครับผมนะฮะโอ้โหสวยมากๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวลำดับต่อไปเราไปรับชมชิ้นส่วนภายในห้องโดยสารฝั่งขวากันต่อเลยนะครับ มารับชมชิ้นส่วนภายในห้องโดยสารฝั่งคนขับกันต่อครับ เริ่มต้นกันด้วยประตูหน้านะครับนี่เลยนะครับลูกค้า กระจกไฟฟ้านะครับใช้งานได้ครบนะครับลูกค้าทุกอย่างใช้งานได้ครบระบบต่างๆนะครับใช้งานได้ครบเลยนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับสามารถรับสายได้ด้วยนะครับผมนะฮะเพิ่มเสียงเร่งเสียงได้เลยนะครับควบคุมเครื่องเล่นเสียงนะครับอยู่ที่พวงมาลัยได้เลยนะครับโอ้โหสุดยอดหรูหราเอาการเลยทีเดียวนะครับลูกค้านะครับสำหรับรถยนต์คันนี้นะครับผมนะแล้วก็ แคปนะครับสามารถเปิดได้เช่นเดียวกันนะครับนี่เลย โอ้โหนะฮะนี่ครับคุณลูกค้า สะดวกสบายนะครับกว้างขวางนะครับนะฮะนั่งไม่แออัดไม่เบียดเสียดนะครับคุณลูกค้า อยากให้คุณลูกค้าได้ดูหัวน็อตซะเหลือเกินนะครับ ผมอยากจะให้ดูทุกหัวน็อตเลยนะฮะคุณลูกค้าแต่ผมรับประกันได้เลยครับว่ารถคันนี้เดิมจริงๆนะครับคุณลูกค้าอ่ะ นี่ครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ไม่มีมาก่อนอย่างแน่นอนนะครับเดิมๆรถบ้านแท้ๆนะครับคุณลูกค้านะฮะ และเลขไมล์ครับคุณลูกค้า ผมอยากให้คุณลูกค้าดูเลขไมล์นะครับ 92,000 โลคุณลูกค้านะฮะ 92,000 โลเท่านั้นเองนะครับนี่ฮะ คุณลูกค้าเห็นไหมครับ 92,225 กิโลเมตรณปัจจุบันนี้นะครับคุณลูกค้า ระบบเกียร์ธรรมดาเข้าครบทุกเกียร์นะครับ7เกียร์นะครับรวมเกียร์ถอยด้วยเป็น7เกียร์นะครับซึ่งมันประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับอัตราการเร่งทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือตอบสนองและดีเยี่ยมมากๆนะครับเครื่องเสียงเดิมจากศูนย์นะครับใช้งานได้นะครับระบบเสียงนี่คือสตูดิโอดีๆเลยนะครับคุณลูกค้านะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมชิ้นส่วนภายในห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ ขออนุญาตปิดนะครับ นี่ครับแล้วก็มาดูฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงหน้านี่ผมชอบตรงนี้นะฮะ เปิดขึ้นนี่คือไม่ต้องหาอะไรค้ำเลยนะครับ เขาจะมีโช้คไฮดรอลิกนะครับ เด้งขึ้นเลยนะครับฟึบ นี่ฮะคุณลูกค้า นี่ฮะเราไม่ต้องหาอะไรค้ำเลยนะครับผมนะฮะดันขึ้นนิดนึงนะฮะนี่เลยโอ้โหนะฮะ สุดยอดเลยนะครับคุณลูกค้าและคุณลูกค้าลองชมชิ้นส่วนภายในห้องเครื่องครับครับน้ำยาในหม้อน้ำก็คือเป็นน้ำยาหล่อเย็นอย่างดีนะครับคุณลูกค้านะครับ เดิมๆนะครับน้ำมันเกียร์น้ำมันอ๋อขออภัยครับ น้ำมัน เบรกนี่คือใสกิ๊กเลยนะครับคุณลูกค้านะครับ นี่เลยครับผม นี่ครับเครื่องไม่มีหยดเยิ้มนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 นะครับคุณลูกค้าแรงนะครับและก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับเดี๋ยวให้ดูหัวน็อต ฝั่งขวานะครับแล้วก็มาดูหัวน็อตฝั่งซ้ายครับ นี่ครับ กระปุก ABS ครับ ได้ระบบเบรก ABS ด้วยนะครับคุณลูกค้า เดี๋ยวผมพาไปชมฝาท้ายกันก่อน มาดูฝาท้ายครับนี่ครับเดิมๆนะครับ ไม่มีแกะไม่มีชนมาก่อนแน่นอนนะครับคุณลูกค้านะครับ เนี่ยครับ สุดยอดเลยนะครับ มีกระบะแม็กไลเนอร์ให้ด้วยนะครับลูกค้ามีคอกสแตนเลสให้ด้วยนะครับ นี่เลยนะครับผมสวยๆนะครับ หลังคาไม่มีซิดด้านนะคุณลูกค้านะหลังคานี่คือสวยเลยอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปเลยแล้วกันอึ๊บ นี่เลยนะครับผมโอ้โหสวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวลำดับต่อไปเราไปสตาร์ทเครื่องแล้วก็เราฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ มาสตาร์ทเครื่องแล้วฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับแล้วผมชอบระบบ safety เข้าหนึ่งอย่างนะครับถ้ารถทั่วไปนี่คือถ้าเป็นเกียร์ธรรมดานะครับเราใส่เกียร์ว่างใช่ไหมครับแล้วเราสตาร์ทนะครับมันก็ติดใช่ไหมครับแต่ Ford Ranger นี่คือเขาทำระบบ safety ให้นะครับ เราต้องขึ้นมานั่งบนรถนะครับ เราต้องขึ้นมานั่งบนรถนะครับแล้วก็ เท้าซ้ายนะครับ เท้าซ้ายให้เหยียบคลัตช์จมลงไปนะครับแล้วก็สตาร์ทนะครับนี่คือเป็นระบบ safety จากศูนย์นะครับ นี่ครับระบบเครื่องยนต์ถึงจะทำงานนะครับนี่เลยนะครับสตาร์ทง่ายๆนะครับพวงมาลัยเบามากนะครับ พวงมาลัยไฟฟ้านะครับคุณลูกค้านี่ครับระบบเข็มมงเข็มไมล์ขึ้นครบนะครับขออนุญาตเปิดแอร์หน่อย แอร์บอกเลยว่าฉ่ำมากๆนะครับคุณลูกค้าเย็นฉ่ำๆเย็นแบบมีเรี่ยวมีแรงมากๆเลยเหนื่อยๆจากไหนแล้วร้อนจากไหนนี่คือขึ้นรถคันนี้นี่คือโอ้โหอยากจะหลับเลยนะครับอยากจะมีผู้คนขับรถให้เลยนะครับแล้วก็ ฟังเครื่องเสียง นี่ครับ เครื่องเสียงเสียงดีมากๆนะครับคุณลูกค้านะครับหรือว่าคุณลูกค้าอยากจะใส่เป็นจอ Android ก็ได้นะครับก็ไปเลือกได้เลยนะครับตามประดับยนต์ใกล้ๆบ้านของคุณลูกค้านะครับใส่เป็นจอ Android ก็ได้นะครับแล้วแต่ความพึงพอใจนะครับอันนี้นะครับแล้วก็จะมีช่อง ไว้เสียบโทรศัพท์ได้นะครับชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับอำนวยความสะดวกสบายทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับคุณลูกค้านะครับ และดูเรือนไมล์ครับ กลางวันนี่คือส่องสว่างเรืองแสงให้เราเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับคุณลูกค้านะครับประหยัดน้ำมันประหยัดมากๆนะครับคุณลูกค้าเมื่อวานผมก็ขับอยู่ประมาณสัก 40-50 โลนะฮะแล้วน้ำมันก็คือไม่ได้ลดไปไหนเลยนะครับแล้วแรงด้วยนะครับขับ120นี่เหมือนช้านะครับคุณลูกค้านะฮะสุดยอดมากผมชอบมากนะครับ Ford Ranger นี่เป็นกระบะที่อยู่ในใจผมเลยนะอันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะครับคุณลูกค้าอ่ะเดี๋ยวเราไปรับฟังเสียงเครื่องยนต์กันเลยนะครับไปกันเลยนะครับ วิดีโอผมก็ถ่ายสดๆแบบนี้นะครับไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับคุณลูกค้านะฮะให้คุณลูกค้าได้รับชมกันเลยนะครับผมนะฮะ เพราะว่าคุณลูกค้าต้องได้สินค้าที่ดีสินค้าที่มีคุณภาพสินค้าที่ต้องตรงปกอย่างแน่นอนนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ แน่นๆครับคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงครับ เครื่องดีแน่นอนนะครับไม่มีหยดเยิ้มนะฮะ เครื่องไม่พ่นไม่ไอไม่ควันนะครับคุณลูกค้า ใช้งานกันอีกยาวๆนะครับ แล้วผมลืมแจ้งเนาะผมลืมแจ้งว่ารถปีไหนรถปี 2019 เลยนะครับคุณลูกค้านะฮะปี 2019 เลยนะครับคุณลูกค้ามือเดียวป้ายแดงด้วยนะฮะโอ้โหเอาไปใช้งานกันนู้นเลยนะฮะ 20-30 ปีนะฮะคุณลูกค้า อ่ะขออนุญาตปิดฝากระโปรงครับ เอาใหม่อีกรอบนึงนะฮะเดี๋ยวนะ ดันมาทางซ้ายนะครับคุณลูกค้าแล้วก็ อึ้งโอเคครับ เรียบร้อยครับคุณลูกค้านี่คือการรีวิวนะครับ Ford Ranger นะครับ รถยนต์คันนี้เป็นรถยนต์ปี 2019 มือเดียวป้ายแดงนะฮะมือเดียวป้ายแดงเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 นะครับนะฮะเป็นตัวประหยัดน้ำมันนะครับคุณลูกค้าเกียร์ธรรมดานะครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อคเบรก ABS กุญแจรีโมทนะครับเอกสารครบพร้อมโอนพรบภาษีไม่ขาดสนใจดูรถได้ที่ โคราชนะครับคุณลูกค้าโคราชเมืองแม่ยะโมนะครับหรือว่าคุณลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกเดินทางมารับไม่ใช่ปัญหาเลยนั่งรออยู่ที่หน้าบ้านของคุณลูกค้าได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขับไปส่งครับผมมีบริการส่งให้คุณลูกค้าได้ถึงหน้าบ้านหน้าเรือนนะครับและยังมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับรถไปถึงแล้วค่อยจ่ายเงินให้กับผมนะครับนะฮะโอเคเบอร์โทรนะครับ0855754369นะครับหรือว่าจะ add LINE เข้ามานะครับที่ 0830005440 คันนี้ผมจัดจำหน่ายให้ถูกกว่าหน้าเต็นท์ในพื้นที่ที่ผมอยู่นะ พื้นที่ของคุณลูกค้าผมไม่ทราบแต่พื้นที่ที่ผมอยู่ราคาแพงกว่าผมนะครับราคาคันนี้นะครับคุณลูกค้าเอาไปเลยนะครับคุ้มแน่นอนถ้าจะไปซื้อใหม่ผมอยากให้คุณลูกค้าได้มาดูรถผมซะเหลือเกินนะครับถ้าจะไปซื้อใหม่นะครับมาดูคันนี้ก่อนนะครับถ้าเห็นคลิปคันนี้นะครับโทรเข้ามาเลยนะครับราคาคันนี้นะครับจัดไปสุดคุ้มแค่ 259,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ 259,000 บาทคุณลูกค้าก็จะเป็นเจ้าของรถยนต์คันนี้ได้เลยนะครับโอเควันนี้ผมโบ้พร้อมกับกระบะ Ford Ranger นะครับต้องขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับเอาไว้พบเจอกันใหม่นะครับคุณลูกค้าในคลิปต่อไปและก็คันต่อไปนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับลูกค้าที่อยากจะได้รถเก๋งราคาหลักหมื่นได้โปรดกดติดตามช่องของโบ้ซื้อขายรถยนต์มือสองเอาไว้นะครับผมจะมีรถ มือสองราคาหลักหมื่นเข้ามาอยู่เป็นประจำนะครับโอเคครับวันนี้รบกวนเวลาของคุณลูกค้าไว้เพียงเท่านี้ครับวันนี้ไปก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ